มื้อนี้วีระไลฟ์สไตล์พามาเบิ่งคอกไก่ครับผม ไก่ดำครับ พร้อมกับหญ้าเนเปียที่เป็นอาหารไก่ครับ โอ้ นี่ครับ นครลำปางครับ เพิ่นปลูกไว้เด้อพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง อันนี้คือหญ้าเนเปียเด้อนี่ครับ บ่แม่นต้นอ้อย ต้นเลา ต้นหยังเด้อนี่ครับ เป็นต้นหญ้าเนเปีย ปลูกเฮ็ดหยังครับ ปลูกไว้ให้ไก่กินครับ ผมก็ปลูกไว้ให้มาเบิ่งลำมันครับ นี่ลำหญ้าเนเปียนะครับผม อันนี้ก็คืออาหารของไก่ดำครับผม ครับ มื้อนี้วีระไลฟ์สไตล์พาพี่พาน้องมาพบกับท่าน ผอ.สะไกรครับ มาเบิ่งคอกไก่ดำครับ ไก่ดำเป็นไก่ที่ให้คุณค่าทางอาหารเลยพี่น้องพุ้นนะครับ เพิ่นเลี้ยงไว้เป็นคอกเลยครับผม นี่คือท่าน ผอ.สะไกร เวชบรรพตครับ ผอ.โรงเรียนบ้านหนองขาม ค่ายเสนีอุปถัมภ์ครับผม ครับ ครับ เป็นไก่ดำธรรมชาตินะครับ จากเมืองเขลางนคร นครลำปางครับผม ครับ เพิ่นเป็น ผอ.โรงเรียน แต่ว่าเพิ่นสามารถเลี้ยงไก่ครับ ทำการเกษตรนะครับ มื้อนี้เพิ่นพาคณะนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ อันนี้คือคอกไก่ดำทั้งหมดเลยครับผม พี่น้อง เดี๋ยววิธีเลี้ยงครับ เพิ่นก็จะได้อธิบายอีกเทื่อนึงครับ ท่าน ผอ.สะไกร เวชบรรพตครับผม ครับ เพิ่นเรียนเอกพละเด้ครับ แต่ว่าเพิ่นสามารถได้ครับ เพิ่นเป็นผู้บริหารนะครับ เพิ่นสามารถเฮ็ดได้ทุกอย่างครับพี่น้อง อันนี้คือสวนครับ คอกไก่หลังบ้านเพิ่นครับ เป็นไก่ดำครับ มื้อนี้เพิ่นก็สิเอาไก่ดำนี่แหละครับ เฮ็ดเป็นอาหารให้พี่น้องได้ชิมลองเบิ่งครับ